อยากรู้จังว่าอะไรรอผู้เข้าแข่งขันของเราอยู่ในรอบแรก มันคือน้ำมะนาว โอ้โห ดูเหมือนคุณย่าเราไม่ไหวแล้วจะเริ่มทำอาหาร เธอเริ่มหั่นเลมอนก่อน ใส่น้ำตาลนิดหน่อย โอ้ใจเย็นค่ะคุณย่า เลมอนไปทำอะไรให้คุณย่าเนี่ย ใจเย็นๆ เพิ่มน้ำอัดลมสักหน่อย เยี่ยมมาก คนให้เข้ากัน น้ำแข็งเล็กน้อย แล้วก็มิ้นท์เก่งมากคุณย่า ทีนี้ก็ถึงตาเชฟแล้ว ตอนนี้จะแสดงวิธีทำมะนาวจริงๆให้ดูนะ มันคือสูตรลับของฉันเอง ขั้นแรก หั่นชิ้นแตงกวาเป็นบางๆ บิดแบบนี้ แล้วก็โยนใส่น้ำแข็ง ฮ่ากลิ่นหอมน่ากิน เติมชาเขียวลงไปด้วย ฉันชอบมาก ต่อไปเราจะหั่นมะนาว เราต้องการชิ้นหนึ่งในการตกแต่งด้วยนะ ประดับด้วยแตงกวา และก็มิ้นท์สดๆ
Oh.
สมบูรณ์แบบ โอ้เจ๋งไปเลย น้ำมันลมงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นความคิดที่ดีมาก เทน้ำใส่แก้ว โอ้เยี่ยม เบอร์รี่เข้ากันดีมากๆเลย เพิ่มน้ำตาลสักหน่อย ยิ่งหวานก็ยิ่งอร่อย เอาชนะมันให้ได้ และก็เพิ่มใส่ลงไปในแก้ว ผสมให้เข้ากัน น้ำเชื่อมเบอร์รี่ ยิ่งหวานก็ยิ่งอร่อยนะ ตกแต่งด้วยเลมอน เสร็จแล้ว เยี่ยมมากเจน ทุกคนดูน้ำมะนาวสิ แมรี่ต้องชอบแน่นอน หรือเธออาจชอบสูตรของคุณย่ามากกว่า หรืออาจเป็นน้ำมะนาวรสเลิศของเชฟ ฉันอยากรู้มากๆเลย
Oh.
รีบลองได้แล้วแมรี่ ก่อนอื่นจะลองน้ำมะนาวของเชฟ อะไรกัน ดูเหมือนแมรี่จะไม่ชอบน้ำมะนาวแก้วนี้
Oh.
ไม่อยากจะเชื่อ งั้นก็มาลองต่อ น้ำมะนาวของคุณย่าไม่เลว เหลือแค่น้ำมะนาวของพี่สาวแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะชอบมากที่สุดนะ สุดยอดไปเลย เรามีผู้ชนะแล้ว นั่นก็คือเจน ยินดีด้วยเธอชนะแล้วล่ะ
What?
โอ้ว้าวมีของเยอะมาก เราต้องทำอะไรกันนะ ปลาเหรอ ต้องอย่างนี้สิ มาดูกันว่าใครเตรียมอาหารจานนี้ได้มากที่สุดนะ ดูเหมือนว่าย่าจะไม่ยอมเสียเวลา เธอเอาปลาใส่กระทะทันที เออ ก็ได้ มาลองทำตามคุณย่าแล้วกัน โอ้ยเหม็นจังเลย แต่ว่าน่าจะได้นะ มาเล่นเกมรอดีกว่า เอาล่ะได้เวลาพลิกปลาแล้ว เกลือนิดหน่อย ทีนี้ก็พริกไทย ดีงาม ดีงามมากๆ อะไรนะ ดูเหมือนในนี้ไม่มีใครรู้วิธีทำปลาเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันทำให้ดูเอง ก่อนอื่นเราต้องการส้มเล็กน้อย เครื่องเทศนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันอีกนิด แบบนี้แหละ แล้วก็คลุกกันให้เข้ากับปลา
What?
และฉันเกือบลืมไปเลย ต้องใส่ผักนิดหน่อย เอามาผสมให้เข้ากัน น้ำส้มนิดหน่อยเพิ่มรสชาติ ได้เวลาทำซอสกันแล้ว เชื่อฉันสิ เธอไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนแน่นอน ระหว่างนี้ปลาของเราก็สุกพอดี วางใส่จานได้ ขั้นต่อไป ก็คือการจัดจาน นี่คือวิธีการเสิร์ฟปลาในร้านอาหาร มีมะนาวและซอสสูตรเด็ดของเรา แบบนี้แหละ ผักใบเขียวนิดหน่อย สมบูรณ์แบบสาวน้อยทำไฟไหม้งั้นเหรอ ต้องระวังมากกว่านี้นะเจน ดูเหมือนว่าเกิดอะไรขึ้นกับปลาของเธอ เหลือเวลาไม่เยอะแล้วด้วย เธอต้องเสิร์ฟปลาแบบนี้ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ดูปลาของคุณย่าสิ สมบูรณ์แบบมาก และจานของเชฟด้วย สวยงามจริง
What?
ๆ แมรี่จะชอบหรือเปล่านะ มาหาคำตอบกัน ดูเหมือนว่าเธอจะลองก่อนแล้ว เป็นของเจน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Oh.
ต่อไปเป็นของคุณย่า เธอไม่ค่อยชอบของเชฟเท่าไหร่เลยนะ แบบในร้านอาหารเลยนะเนี่ย เสียใจด้วยเชฟ ครั้งนี้คุณย่าชนะแล้ว น่ารักจังเลย ได้เวลาของ challenge รอบที่3แล้ว มาดูกันว่ามันคืออะไรคัพเค้ก มีใครมีประสบการณ์อบขนมมากที่สุดกันนะ คุณย่ารู้ดีแน่นอน เธอเริ่มจากการทำแป้งทันที ดูความเร็วเนี่ยสิ มันดีมาก เยี่ยมไปเลย คุณย่าใส่ส่วนผสมครบแล้ว ได้เวลาตีแป้ง ตีให้เข้ากัน และจะขาดแม่พิมพ์มัฟฟินไปได้ยังไง สวยจังเลย ค่อยๆเทแป้งใส่แม่พิมพ์ ดีมาก ที่เหลือแค่เอาคัพเค้กเข้าเตาอบเท่านั้น สุดยอด เก่งมากคุณย่า ทีนี้ก็แค่ต้องรอ เชฟเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนแป้งของเธอก็เกือบจะพร้อมแล้ว ใส่ผลเบอร์รี่ลงไปด้วย ใช่แล้ว มันเข้ากันได้ดีมาก สวยจังเลยอะไรต่อเชฟ ได้เวลาออกมาจากแม่พิมพ์ เทส่วนผสมสีแดงลงไป แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้ เยี่ยมไปเลย โอ้เจ๋งจัง แล้วฉันมีอะไรนะ การตีแป้งมันน่าเบื่อ ไอเดีย ฉันเพิ่งเจอ life hack มา นี่ไง มันอัจฉริยะมาก ทำคัพเค้กได้ง่ายๆเลยเหรอเนี่ย แล้วมันก็เจ๋งมากด้วย เอาล่ะ ตัดสินใจแล้ว ไปกันเลย มาดูกันว่า life hack นี้จะเป็นยังไงนะ ใส่ผงโกโก้และน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไปในนม ตีให้เข้ากัน ใส่แก้ว สูตรนี้ไม่ต้องใช้เตาอบ เพราะเราต้องใช้อย่างอื่นก็คือไมโครเวฟ เจ๋งไปเลย เอาแก้วใส่เข้าไปได้ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือรอ โอ้ดูเหมือนคัพเค้กของคุณย่าจะพร้อมแล้วล่ะ ดูน่ากินจังเลย กลิ่นก็หอมหอม เอาคัพเค้กใส่จานโรยไอซิ่งเล็กน้อย และดูเหมือนคัพเค้กของเชฟจะสุกแล้วเหมือนกัน เอาออกมาจากเตาอบและแน่นอน เชฟจัดจานได้สวยงามเหมือนเคย โอ้วิปครีมเยอะมาก อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ สุดยอดเลยเชฟ คัพเค้กของฉันสุกแล้ว หวังว่า life hack จะไม่ทำให้ผิดหวังนะ น่าอร่อยจังกลิ่นก็หอมด้วย แมรี่ต้องชอบแน่ๆย่าแน่ใจหลานสาวต้องเลือกของย่า คัพเค้กของย่าดีที่สุดแล้ว อะไรกันเนี่ยเริ่มจากอันไหนดีนะ คัพเค้กในแก้วเหรอ แปลกจังแต่ก็น่ากินนะ ก็งั้นๆน่ะ มีอะไรอีกบ้าง มาลองดูกัน ก็ไม่เลวแต่ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ คัพเค้กก้อนใหญ่มาก เราไม่ไหวแล้ว อร่อยจังเลย คัพเค้กชิ้นนี้อร่อยที่สุดแล้ว คัพเค้กของเชฟดีที่สุด แน่นอนใครจะต้านได้ล่ะ วัตถุดิบเยอะมาก ครั้งนี้เราต้องเตรียมอะไรกันนะ ซุปเหรอ ต้องอย่างนี้สิ เธอชอบซุปแบบไหนกันบอกเราได้ในคอมเมนต์ อาจได้เห็นใน challenge ครั้งต่อไปก็ได้นะ ดูเหมือนเชฟจะเริ่มจริงจังในการทำซุปแล้ว มีส่วนผสมอะไรบ้างเยอะมากเลย เราจะขาดน้ำได้ยังไงล่ะในการทำซุป มีครีมแล้วก็เนยนิดหน่อย ใช่แล้ว เพิ่มเครื่องเทศ เบาหน่อยเชฟ ดูเหมือนว่าวัตถุดิบสำหรับซุปจะไม่มีวันหมดนะ ต่อไปก็มีกุ้ง สุดยอดไปเลย ดูเหมือนเจนจะสนุกเกินไปแล้ว นี่ต้องจริงจังในการทำอาหารหน่อยนะเจน คุณย่าหั่นผักเสร็จแล้วล่ะ ดูเหมือนจะเป็นซุปเห็ด คุณย่าเก็บเห็ดมาเองแน่นอน เจ๋งจัง เติมครีม แล้วก็ผสมให้เข้ากัน สุดยอด ซุปของคุณย่าน่ากินจังเลย
What?
แต่ฉันไม่เข้าใจอะ
Okay.
ใส่สิ่งนี้เหรอ หรือว่าไม่นะ หรืออันนี้ดี ก็ไม่เลวแต่ไม่ใช่ โอ้ ชีส ใส่ลงไปเลย ใช่แล้ว ผสมให้เข้ากันคลุกเคล้าคลุกเคล้า การทำซุปไม่ยากเท่าไหร่เลย ทีนี้ก็ใส่แครอท เยี่ยมมาก โอ้ว้าว เจ๋งจัง ไปกันเลย ผสมให้เข้ากัน ฉันคิดว่าถึงเวลาเสิร์ฟแล้ว ซุปสมบูรณ์แบบ นี่คือสูตรพิเศษของฉันเลยนะ เป็นไงคะคุณย่า มือสมัครเล่นจริงๆเลย เหลือแค่ส่วนสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย ซุปของใครจะชนะใจแมรี่นะ เจนทำซุปที่แปลกใหม่มาก ซุปเห็ดของคุณย่าก็ดูน่าทึ่ง และซุปรสเลิศของเชฟก็ดูดีไม่แพ้กัน มันขึ้นอยู่กับเธอแล้วแมรี่ มาเริ่มกันเลย มันกลิ่นแปลกๆอะ อ้อยมันคือเห็ด หนูเกลียดเห็ด ต่อไป อ๋อ ดูน่าสนใจดีนะ
No.
ไม่ หนูไม่ชอบ ทีนี้ซุปถ้วยที่สาม มันดูน่าขยะแขยงอะ แต่ต้องลอง โอ้ว้าว อะไรกันเนี่ย นี่คือซุปที่ดีที่สุดที่หนูเคยลองเลย โอ้ว้าว เจนยินดีด้วยนะ เป็นชัยชนะที่น่าเหลือเชื่อ
เออที่นี่มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจดี
เริ่มจากทุกคนต้องทำไข่ดาวให้ผม ง่ายมาก
มันได้ผล ดูสิฉันสามารถขยายวัตถุได้ด้วยอะ
ฉันสามารถทำไข่ดาวได้อยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นฉันรู้วิธีทำมันให้สวยงามและก็น่ารับประทานมากขึ้นด้วยนะเพื่อทำเช่นนั้นฉันใช้แม่พิมพ์แบบพิเศษละ ใส่ลงไปเลย ดูดไข่ดาวขึ้นมาด้วยปลา จากนั้นก็เป็นตาของกระต่าย ใช่แล้ว
ฉันคิดว่าฉันจะทดสอบแว่นขยายกับไข่ละ ดูสิ มันหดลงกันเหรอ แปลกจังเลยดูเหมือนว่าฉันจะกดปุ่มผิดนะ งั้นมาลองอีกครั้งดีกว่า เออมันได้ผล
ปู่แน่ใจนะว่ากินได้อะ
แน่นอน นี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะ สาวๆอย่ากวนฉันนะ ฉันจะทำไข่ดาวจากไข่ใบใหญ่ๆนี่เดี๋ยวนี้เลย ดูสิ มันใหญ่แค่ไหนอะ ฉันไม่เคยเห็นไข่แดงที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย
ปู่อย่าเพิ่งตัดสินใจทุกอย่างด้วยการทดลองสิ ไม่มีอะไรดีไปกว่าไข่ดาวธรรมดาจากร้านอาหารแล้วล่ะ เริ่มจากตอกไข่ใส่แม่พิมพ์แบบพิเศษ จากนั้นก็เอาไปต้มในน้ำเดือดเลย เป็นไงล่ะ ต่อไปฉันจะใช้อะโวคาโด เพื่อมาทำซอสที่ฉันชอบไงล่ะ ใช่แล้วนั่นก็คือกูคาโมเล่ สำหรับทาบนขนมปังปิ้งยังไงล่ะ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ขาดแค่ต้องตกแต่งด้วยผลแรดิช และอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบก็พร้อมแล้ว
ไข่ดาวยักษ์ครั้งแรกของโลก ดูสิมันเยี่ยมเหมือนกันนะ และกินกับซอสมะเขือเทศด้วย และจะกลายเป็นไข่ดาวที่อร่อยที่สุดเลย
แต่ของฉันน่ารักที่สุดดูสิเหมือนกระต่ายจริงๆเลย น่าสนใจจังเลย โอ้ ไข่ดาวรูปกระต่ายเหรอ ไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากอีกด้วยเลย
เจ๊ทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้มาลองกันดีกว่าว่าเอมม่าทำอะไรมาเพื่อฉันน่ะ แซนด์วิชของเธอดูไม่ธรรมดาเลย เอ้ยอะโวคาโด ฉันเกลียดมันนะ
No.
เอาล่ะศาสตราจารย์จอห์นความหวังอยู่ที่คุณแล้ว มันดูธรรมดาดีนะ มันคือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นะ เจนยินดีด้วย เธอทำไข่ดาวที่อร่อยและสวยงามที่สุดเลย
เย้ ขอบคุณนะเลโอ
ดูเหมือนว่าลีโอเตรียมภารกิจใหม่ให้เราแล้วล่ะ ใช่แล้ว ครั้งนี้ทำสลัดให้หน่อยนะฮะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย ฉันทำให้นะ สลัดงั้นเหรอ ง่ายมากเลย แน่นอน ว่าต้องทำกับผักสลัดสดๆไงล่ะ แล้วทำไมฉันไม่ปลูกมันเลยตอนนี้ล่ะ เพื่อที่จะทำมันจะใช้ฟาร์มทดลองนะ สิ่งสำคัญคือต้องรดน้ำอย่างระมัดระวังด้วย เป็นไงล่ะใช่ ศาสตราจารย์จอห์นคะฉันว่ามันดื่มน้ำมากไปแล้วนะ โอ้จริงด้วย ฉันต้องรีบจัดการกับน้ำท่วมนี้อย่างเร่งด่วนแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการให้สลัดของฉันเต็มไปด้วยน้ำสกปรกนะ เอาดูสิ มันกำลังโตขึ้นแล้วล่ะ ได้เวลาเก็บผักแล้ว ใช่ ต่อไปฉันก็ใช้ขนมปัง ฉันต้องการขนมปังเพื่อใส่ถั่วแล้วก็ซอสมะเขือเทศลงไปนะ ใช่แล้วล่ะมันดูเจ๋งมากเลยเหมือนไดโนเสาร์มันคือของตกแต่งสลัดของฉันยังไงล่ะ ดูสิ มันกลายเป็นศิลปะทางวิทยาศาสตร์เลย แล้วเธอนั่งรออะไรอยู่ล่ะ เจนได้เวลาทำอาหารแล้วนะ จริงด้วย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่มันพูดมามันน่าสนใจนี่ เอาล่ะแตงกวาแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย สำหรับสลัดนะสิ่งสำคัญคือการนำเสนอนะ ฉันจะทำสลัดรูปสุนัขน่ารักน่ารักนะดูสิ เหมือนไหมล่ะ โอ้เจ๋งมากเลย พวกเธอลืมซอสกันไปหรือเปล่า ครีมเปรี้ยวยังไงล่ะเข้ากับสลัดทุกชนิดเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันใส่มันลงไปในจานก่อน ต่อไปก็มาบดขนมปังดำกันเลย มันจะเป็นตัวแทนของดินยังไงล่ะ ตอนนี้จะทำดอกไม้ที่สวยงามจากผัก เหมือนมันกำลังเติบโตจากดินนั่นเอง นี่ต่างหากวิธีการนำเสนอที่สวยงามนะ ไม่ใช่สุนัขตัวนั้นของเธอ เอาแต่ก็นะหยุดเล่นดีกว่านะได้เวลาตัดสินใจแล้วว่าสลัดของใครอร่อยที่สุด โอ้ศาสตราจารย์เรามาเริ่มกันที่คุณดีกว่าไดโนเสาร์ดูอร่อยมากเลย ใช่แล้วดูมันทำมาจากช็อกโกแลตนะ เอาล่ะมาลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า เอ้ยถั่วงั้นเหรอไม่มีใครชอบมันหรอกอะไม่เอาอะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยอะ เจนหมาของเธอน่ารักมากเลยและสลัดก็ไม่เลวด้วยนะ ฉันพยายามเต็มที่เลย ได้เวลาสำหรับผลงานชิ้นเอกจากการทำอาหารจากเอมม่าแล้วล่ะ เธอทำเป็นสวนสลัดผักเลย เอ้ยนี่มันคืออะไรขนมปังดำเหมือนเด่นจริงๆด้วยไม่ใช่แค่การตกแต่งนะแต่รสชาติก็เหมือนอะไม่อร่อยเลยสลัดที่ดีที่สุดก็คือเจนยินดีด้วยนะที่เธอชนะแล้ว ตอนเด็กๆฉันชอบหมุนเก้าอี้แบบนี้ หยุดเล่นได้แล้วค่ะได้เวลาทำอาหาร ใช่แล้วล้างคอสักหน่อยฉันต้องการกาแฟนะ ฉันทำให้ได้เลย ใช่แล้วฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องการชงกาแฟในเครื่องบดที่ฉันประกอบขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง และมันก็มีเพื่อใช้ในทางงานวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะแต่ทำไมไม่ลองใช้ทำกาแฟล่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีความแม่นยำที่ดีที่สุดเลย เทเมล็ดกาแฟลงไปในขวดใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปจุดไฟกันเลย เอาล่ะแล้วเราก็รอ จากนั้นกาแฟก็จะพร้อมแล้วล่ะ อุณหภูมิกำลังสูงขึ้นเห็นไหม ฉันทำได้อย่างถูกต้องเลยดูสิ กาแฟกำลังไหลออกมาด้วย เอาล่ะฉันแนะนำให้เลโอได้ลองกาแฟทางวิทยาศาสตร์แบบนี้นะนี่มันเจ๋งมากเลย กาแฟต้องอร่อยด้วยนะ แล้วทุกคนชอบอะไรกันล่ะ ถูกต้องมะพร้าวยังไง หรือพูดให้ถูกก็คือน้ำกะทิ เพื่อที่จะทำมันฉันต้องสับมะพร้าวเป็นชิ้นๆแบบนี้ และเอาเนื้อที่อร่อยที่สุดออกมา เห็นไหมล่ะ แล้วก็ปั่นในเครื่องปั่นเลย และนมก็พร้อมแล้ว จากนั้นเธอใช้ white chocolate ล่ะ แล้วก็แช่ในนม แล้วก็ละลายมันด้วย เป็นไงล่ะ เหลือไม่เยอะแล้วจะถูช็อกโกแลตที่เหลือแบบนี้เพื่อเป็นการตกแต่งในเครื่องดื่มนะ เอาล่ะ กาแฟเสร็จแล้วแล้วแก้วอยู่ไหนล่ะเทลงไปในแก้วเลย แล้วก็โรยช็อกโกแลตเพิ่มได้ด้วยนะ และตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่มันอร่อยมากเลยล่ะ นั่นเขาไม่เรียกกาแฟกันหรอก กาแฟต้องเข้มๆสิ เพราะงั้นเราจะขาดช็อกโกแลตไม่ได้ ทำไมเราไม่เทนมร้อนบนช็อกโกแลตบอลล่ะ ใช่แล้วมันเหมือนกาแฟมากกว่าอีก ลีโอ ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วเร็วเข้า ใช่เราพร้อมแล้วล่ะ ครั้งนี้ศาสตราจารย์ทำอะไรมานะ
Okay.
เออขมสุดๆเลย ไม่ ฉันไม่ชอบอะ
No. What?
เห็นได้ชัดว่าการทำอาหารไม่ใช่เรื่องของฉันเลย แล้วเอมม่าทำอะไรมานะ ไม่เลวเลย แต่ผลเบอร์รี่แห้งนี่คืออะไรกันเนี่ย มันไม่อร่อยเลยอะ มันก็แค่การตกแต่งนะ เจน ความหวังอยู่ที่เธอแล้วนะ อร่อยจังเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะอีกครั้งของเธอ เธอทำสิ่งที่อร่อยเกินจริงอีกแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็กุ๊กตัวจริง เย้ มีวัตถุดิบมากมาย ผมแน่ใจทุกคนสามารถทำพาสต้าแสนอร่อยให้ได้ อะไร งั้นก็ต้องลองดู แต่ว่าเริ่มจากตรงไหนดีนะ เอาเส้นสปาเกตตี้มาก่อนแล้วกัน คิดว่าต้องเอาไปต้ม แบบนี้แหละ ทำได้ดีทีเดียว แต่ว่ามันลงไปไม่ได้ หักลงไปเลยดีกว่า ใช่แล้ว ด้วยสองมือแบบนี้ หักให้เป็นแท่งๆ เจนน้อยเธอที่หัวช้าจริงๆ ย่าต้องใส่ใจเธอมากกว่านี้ เอาสปาเกตตี้มาแล้วก็ใส่ลงไปน้ำร้อนอย่างระมัดระวัง รอให้มันนิ่มจนมันลงไปในหม้อเอง คุณย่าไม่ควรสอนเด็กแบบนี้นะ ต้องทำตามมืออาชีพต่างหาก ฉันจะทำเส้นเอง มันอร่อยกว่าที่ซื้อมาจากร้านมากๆ วิธีการทำก็คือฉันต้องการแป้งพรีเมียม ไข่ และก็เกลือเล็กน้อย
แค่นี้เอง แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปก็ย้อมเป็นสีดำ ฉันจะใช้หมึกของปลาหมึก มันปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ ใช้แค่ไม่กี่หยดเท่านั้น และนี่มันกลายเป็นผลงานฉันอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งแป้งไว้สักพัก ย่าไม่แน่ใจว่าเธอทำอาหารทันไหมเนี่ย ฉันมีทุกอย่างภายใต้การควบคุม ได้เวลารีดแป้งกันแล้ว นี่เป็นงานที่ยากที่สุด แต่ฉันจัดการได้ ต่อไปเอามีดพิเศษมาในการตัดแป้งให้เป็นเส้นๆ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน มั่นใจได้เลยว่ามันต้องอร่อยมากๆ โรยแป้งนิดหน่อย เรียบร้อย เอาไปต้มได้แล้วล่ะ โยนลงไปในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยจะได้ไม่ติดกัน เอามาใส่จานได้ และต่อไปฉันจะเตรียมน้ำ ฉันคิดว่าอาหารทะเลเข้ากันได้ดีที่สุดกับพาสต้า ก็เลยมาทอดปลาหมึกยักษ์ตัวเล็กๆ แล้ววางไว้ที่เส้น มันดูประหลาดอะ เธอไม่เข้าใจกับอาหารชั้นสูงเลยนะ จากนั้นก็เพิ่มซอส เท่านี้ก็ลองได้แล้ว ย่าคิดว่าเด็กน้อยชอบซอสมะเขือเทศมากกว่า เจนทำอะไรเนี่ย หนูพยายามเอาสปาเกตตี้ออกจากหม้ออยู่ มันดูไม่เหมือนสปาเกตตี้เลยอะ มันกลายเป็นเส้นเละๆไปแล้ว ทิ้งมันไปดีกว่า อ๋อ รู้แล้ว ใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดีกว่า บ๊อบชอบกินมันมากๆ มาเริ่มทำกัน ใส่เครื่องปรุงแล้วก็เทน้ำเดือดลงไป ฉันชอบทำอาหารแบบนี้มากกว่าอีกนะ มันดูแย่มาก แต่ฉันคิดว่ามันสุดยอดไปเลย โอ้โห อาหารเยอะมากเลย ผมตะลึงเลยอะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน โอ้จานนี้ดูไม่ธรรมดา แต่ผมไม่ชอบปลาหมึกน่ากลัว แต่ผมชอบพาสต้ากับซอสมะเขือเทศ คุณย่าต้องเป็นคนทำแน่ๆบะหมี่เหรอเซอร์ไพรส์แสนอร่อย ผมชอบกินมากๆ โอ้ไม่นะทำไมมันเผ็ดจังเลยอะดูเหมือนใส่เครื่องเทศมากเกินไปแล้ว แต่ว่ามันสุดยอดดีเจ๋ง ผมตัดสินใจแล้วบะหมี่รสเผ็ดเป็นผู้ชนะ ครั้งนี้หลานรักของย่าต้องการอะไร นี่ครับทำมันฝรั่งทอดให้ผมหน่อย ตามที่ต้องการหลานรัก ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงนะ ไม่ต้องห่วงจ้า ย่าจะสอนให้ แค่ต้องปอกเปลือกมันฝรั่งก่อน จากนั้นก็หั่นบางๆ เทน้ำมันใส่กระทะเยอะๆ มันจะยิ่งกรอบและก็อร่อย เปิดเตาแรงสุด แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปได้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนขอบคุณค่ะคุณย่า หนูจะพยายาม มาปอกมันฝรั่งกัน เหมือนฉันกำลังทำอะไรผิดนะ แปลกจังเลย ทำไมเหลือแค่ชิ้นเล็กขนาดนี้ล่ะ
เอาล่ะทีนี้ก็เอาน้ำมันใส่กระทะได้ เปิดเตาแล้วก็ใส่มันฝรั่งไป
ไม่นะเจนอย่าทำแบบนั้น
โอ๊ยร้อนจังเลยฉันโดนน้ำมันลวก
เธอต้องระวังด้วยสิ การทำอาหารไม่ใช่เรื่องของเธอจริงๆนะเนี่ย
ไม่เอานะคุณย่าเห็นไหมคะออกมาไม่เลวเลย เจนเพราะเธอฉันเลยเสียสมาธิเกือบลืมทำอาหารตัวเองไปเลยนะ ฉันจะทำเมนูพิเศษอีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่เหมือนของทุกคนเพราะมันทำมาจากแผ่นตอร์ติยา มันยิ่งกรอบและก็อร่อยยิ่งขึ้น พอหั่นแล้วก็ใส่ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆดูสิมันแหลมมากเลยนี่แหละที่เราต้องการเอาออกมาได้ และมันกลายเป็นนาโชของจริงสิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือเครื่องปรุง แต่ฉันจัดการได้ก่อนอื่นเอามาใส่จานสีดำมันดูสวยงามมาก ฉันจะใช้ชีสแทนเครื่องเทศเพราะมันอร่อยมากกว่า น่ากินสุดๆและยากมากที่จะต้านทานและไม่ลองนะ เพิ่มการตกแต่งด้วยผักนิดหน่อย ฉันเกือบลืมไปเลยต้องมีมะนาวด้วยมันทำให้รสชาติชัดเจนยิ่งขึ้น ดูสิมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน อะไรกันเนี่ยเป็นฉันก็ไม่ปฏิเสธอาหารจานนี้นะ แต่มันฝรั่งของฉันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ต้องทิ้งทุกอย่างอีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนฉันคิดอะไรได้แล้ว ต้องเพิ่มเครื่องปรุงเพื่อปกปิดข้อเสียของมัน
Okay.
เอาล่ะใส่มันฝรั่งในชามแล้วก็โรยเครื่องปรุงเยอะๆตอนนี้ดูดีขึ้นนิดหน่อย เขย่าให้เข้ากันสนุกจังเลย เอาใส่จานได้ไม่เลว
ผมเห็นว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมาก กินให้อร่อยนะจ๊ะบ๊อบบี้ ลองได้แล้วจ้า งั้นผมจะเริ่มจากจานนี้ เอ๊ะเครื่องเทศเยอะมากเลยผมไม่ชอบอะ มันฝรั่งจานนี้ดูน่ารักกว่า
Okay.
โอ้โหอะไรกันเนี่ยนาโชเหรอว้าว เดี๋ยวก่อนนะมีซอสชีสด้วยผมไม่ชอบกิน จานกลางอร่อยที่สุด โอ้ขอบใจจ้ะหลานย่า
มันคือเค้กจริงๆเหรอ
ใช่แล้วล่ะเจนใช้มันทำเค้กก้อนโตให้ผมหน่อย
เฉียบเลยมาเริ่มลงมือเดี๋ยวนี้กัน
Okay.
ไม่ต้องสงสัยเพราะหลานๆของย่าชอบกินขนม นั่นคือเหตุผลที่ย่าทำของหวานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เค้กนั้นเข้ากันได้ดีกับบัตเตอร์ครีมสีขาวมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วล่ะ งานหลักเสร็จแล้วต้องเกลี่ยครีมให้เข้ากัน ทีนี้ต้องตกแต่งเค้กด้วยช็อกโกแลตแท่ง บ๊อบบี้ชอบมันมากๆ เพิ่มอะไรอีกดีนะอ๋อย่ามีไอเดียแล้ว ลูกกวาดนี่ไงมันดูสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วเน้นความสดใสด้วยสกิทเทิลส์ แบบนี้แหละลูกกวาดชิ้นสุดท้าย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ไม่เลวสำหรับ home cook นะ แต่มันก็เทียบไม่ได้กับของหวานของฉัน มันมาจากร้านขนมที่ดีที่สุดในฝรั่งเศส สังเกตไหมว่าฉันเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ เพราะฉันทำงานนี้มาหลายปีแล้ว หั่นเค้กเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่มครีมเล็กน้อย จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ ดูเรียบง่าย แต่ว่ามันยังไม่หมดนะ เอาครึ่งหนึ่งมาทับกัน แล้วก็ตัดตรงกลางออก ทีนี้มันก็ดูคล้ายๆอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะเพิ่มสีสันแล้วเธอจะเข้าใจ มีสีม่วงสีน้ำเงินสีฟ้า ใช่แล้วนี่คือสายรุ้งที่แท้จริง เห็นไหมล่ะฉันคือมืออาชีพ อีกไม่นานเธอจะพบกับความประหลาดใจ เอ็มม่าทำเรื่องเสียเวลาชัดๆเลย ยอมรับมาเถอะว่าทุกคนอิจฉา และคิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ ดูสิครีมเกลี่ยได้เรียบเนียนแค่ไหนล่ะ มันดูเหมือนรูปภาพเลย ฉันมัวแต่ดูจนลืมเค้กไปเลย ต้องรีบทำให้เสร็จแล้ว มันดูแปลกๆอะทำยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้วล่ะ คุ้มค่าที่จะลอง เพราะมันคงไม่ยากไปกว่านี้แล้ว อย่าไม่เข้าใจเอามาวางทำไมเนี่ย มันคือความลับค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น เป็นไง มันดูน่าประทับใจมากๆเลย โอ้โห คาดไม่ถึงเลย หวังว่าบ๊อบบี้จะถูกใจ หลานรักของย่า เราพร้อมกันแล้ว ใช่ ได้เวลาลองขนมแล้วล่ะ ว้าว ของหวานเต็มไปหมด สายรุ้งจริงๆ มันมีรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย สุดยอดเอมม่าทำได้ดีจริงๆ และเค้กชิ้นนี้มีช็อกโกแลตเยอะมาก อร่อยเหมือนกัน คุณย่านี่มันยอดเยี่ยม เหลือเค้กก้อนสุดท้าย มันดูเหมือนภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ แต่ผู้ชนะก็คือเอมม่า เป็นไงล่ะ ถึงเวลาของรอบสุดท้าย ผมต้องการโกโก้กับมัชเมลโล่ คิดว่าการทำเครื่องดื่มไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ นี่แหละโอกาสของฉัน อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเจน ไม่มีใครในโลกนี้ทำโกโก้ได้ดีกว่าย่าอีกแล้ว มีนมและก็ผงโกโก้ที่เข้มข้น ใส่ลงไปเยอะๆ เพื่อให้ได้รสชาติช็อกโกแลตมากที่สุด ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ไม่ให้มันเป็นก้อน แต่ว่าช็อกโกแลตยังไม่พอต้องเพิ่มช็อกโกแลตแท่งลงไปด้วยนะ หากเป็นชิ้นๆจะได้ละลายเร็วขึ้น คุณย่าน่ากินมากเลย ย่าบอกแล้วโกโก้ของย่าไม่มีใครเทียบได้ ตักใส่แก้วโปรด เท่านี้ก็พร้อมแล้ว คุณย่าดีใจเร็วเกินไป ยังไม่เคยลองโกโก้ของฉันมาก่อนเลย ไม่อย่างนั้นคงรู้ว่าฉันไม่ใช่คู่แข่งที่จะชนะได้ เราไม่ใช้นมนะแต่ใช้ครีม ต้องตีให้เข้ากันด้วยเครื่องผสม เพื่อจะได้ฟองนุ่มๆ ใส่ไว้เลยนะ เกือบลืมไปเลยว่าต้องใส่มาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตเล็กน้อย ยอมรับว่าน่าประทับใจมาก
เชื่อเถอะว่าฉันทำโกโก้ได้ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ใช่แล้ววิปครีม ต้องเพิ่มอีกหน่อย บ๊อบบี้ถูกใจแน่นอน แล้วถ้ามีโอริโอด้วยล่ะ ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีมาก ลูกกวาดเล็กๆก็ดีเหมือนกัน ขนมเวเฟอร์ น้ำเชื่อมช็อกโกแลต แล้วก็sprinkle แสนสวย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะบ๊อบบี้ ไม่เลวไม่เลว ทุกคนทำให้ผมมีความสุข ว้าวมีขนมหวานมากมาย ดื่มก็ได้ มีของว่างกินด้วย อร่อยมากๆ เข้ากันได้ดีสุดๆ โอ้คุณย่า นี่มันแก้วของคุณย่านี่นาน่ารักจัง แต่ขอโทษฮะเครื่องดื่มธรรมดาไป ต้องล้างด้วยอะไรสักอย่าง อันนี้แหละ ก็ไม่เลวแต่ผมยังชอบแก้วแรกมากกว่า